ยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด กำหนดให้ทุกภาคส่วนในสัง
ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายราชการ ฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชน หรืออื่นๆ แต่ในระยะต่อมา มีแนวความคิดว่า กลุ่มผู้เสพนั้นเข้าใจผิดไปบ้าง หรือว่าถูกชักนำไปในทางที่ไม่ดีบ้างก็เข้าไปเกี่ยวข้องได้ทั้งนั้นขอแสดงความชื่นชมกับการทำงานของทาง ศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ฝ่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชน หรืออื่นๆเข้ามา ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องหลายฝ่าย อย่างน้อยถ้าเราแบ่งสำหรับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มผู้เสพ
นะครับเราจะต้องทำแต่ความดีนะครับ ความชั่ว
ของตะคดเยอะไหม
ใครอยู่ของตะคดยกมือ ไหนของตะเอานางแก้วยกมือ ครับพระกันเลย
ราชการหรือรัฐบาลก็จะมีมาตรการดำเนินการ